สัปยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 12 ผู้ที่ผ่านการทดสอบในพิธีฉลองอายุ สามารถเข้าไปข้างในตำหนักจักระเพื่อเลือก skill ที่เจ้าต้องการได้ พวกเจ้าสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งความสามารถเท่านั้น และพวกเจ้าจะต้องออกจากตำหนักจักระภายใน2 ชั่วโมง พวกเจ้าเข้าใจใช่ไหม เข้าใจแล้วครับ พวกเจ้าทุกคนจำไว้ให้ดี ตำรานั้นแบ่งออกเป็น2ระดับ ระดับที่1ตำราแผ่นไม้เป็น skill ระดับต่ำ ระดับที่2 skill ระดับสูง ยิ่ง skill ระดับสูงมากเพียงใด การที่จะได้มันมาก็ต้องใช้พลังจักระที่สูงยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งหากใครนำมันออกมามากกว่าหนึ่งเล่มจะถูกลงโทษสถานหนัก แสดงว่าหากพวกเรามีความแข็งแกร่งที่มากพอ การที่จะได้ skill ระดับสูงก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย ความแข็งแกร่งงั้นเหรอระดับอย่างข้าเนี่ยไม่สนใจ skill ระดับฮวังหรอกนะ หลังจากพวกเจ้าทดสอบพลังจักระว่าเป็นธาตุใดแล้ว พวกเจ้าจะเข้าไปเพื่อเลือก skill ที่เหมาะสมกับธาตุของพวกเจ้า ถ้าเข้าใจกฎแล้วงั้นก็เริ่มการทดสอบได้ จักระแห่งลมคนต่อไป ตาข้าแล้วข้าขอก่อน เหลือพวกเจ้าสองคนแล้ว ในที่สุดก็ถึงตาพวกเราสักที จะได้ธาตุอะไรนะ ธาตุไฟงั้นสินะ ไปยังเส้นทางแห่งไฟห้องที่ 43 ซุนเอ๋อตาเจ้าแล้ว ค่ะ นี่มันธาตุไฟบริสุทธิ์ ช่างน่าเสียดายจริงที่นางไม่ได้ธาตุไม้ ไม่งั้นนางจะต้องเป็นผู้เยี่ยมยุทธที่ยอดเยี่ยมแน่นอน ความสามารถของนางช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก ประมุขเสี่ยว พวกเราไปก่อนนะคะ ซุนเอ๋อ นอกจากเจ้าจะเป็นเด็กดีแล้ว เจ้าช่างงดงามและมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม เมื่อเปรียบเทียบกันนาหลันแล้วเจ้าดีกว่า ถ้าเจ้าไม่ใช่ลูกเลี้ยงของข้าแล้วก็ข้าก็คง ซุนเอ๋อเหตุใดเจ้าถึงหน้าแดง ไม่มีอะไรหรอกค่ะท่านพี่ นั่นไงซุนเอ๋อเส้นทางแห่งไฟไปกันเถอะ แตกสักทีสิวะ พวกเราต้องทำลายบาเรียหน้าห้องก่อนสินะ ห้อง 43 บาเรียห้องนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าห้องอื่นๆ ข้าคิดว่าห้องนี้มีตำราที่สุดยอดแห่งธาตุไฟอยู่แน่ๆเลยค่ะ มันก็แค่บาเรีย แค่นี้ไม่สามารถหยุดข้าได้หรอก แบบประสานกันชน สุดยอดเลยค่ะ พี่เสี่ยวเยี่ยน พวกเราไปดูข้างในกันดีกว่า ว่ามันเป็นตำรา skill อะไรกันนะฮวังระดับสูงกระบวนท่าเปลวไฟเสริม นี่คือท่าไฟที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลของเราค่ะ ดูเหมือนว่าพี่ชูชุจะได้รับ skill นี้เหมือนกันค่ะฮวังระดับสูงงั้นเหรอ ท่านพี่ข้าคิดว่า skill นี้ยังเป็น skill ระดับต่ำที่จะสามารถสู้กับแม่นางนาหลันได้นะคะ ท่านพี่น่าจะเรียน skill นี้ดีกว่าเสวียนระดับสูงกระบวนท่าเปลวเพลิงลุกไหม้ ไม่เป็นไรหรอกซุนเอ๋ออันนี้เหมาะกับพี่มากกว่า ขอบใจนะซุนเอ๋อแต่พี่คงรับของขวัญจากเจ้าไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะหา skill ที่แข็งแกร่งกว่านี้เอง เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ พวกเราออกไปกันดีกว่า ข้าไม่รู้ว่าท่านพี่พูดจริงหรือเปล่า แต่ข้าเชื่อใจท่านพี่ บาเรียห้องนี้แข็งแกร่งจริงๆ จัดการมันเลย ข้าจะทำยังไงดี ท่านพ่อบอกข้ามาว่าห้องนี้คือตำรา skill ธาตุลมขั้นสูง แต่ข้าไม่สามารถจัดการบาเรียนี้ได้เลย มันแข็งแกร่งเกินไป ไม่ต้องเป็นห่วงนะเสี่ยวเมย เดี๋ยวพวกข้าจะทำลายมันเอง มันไม่สามารถทำได้ ความแข็งแกร่งของบาเรียจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคน ยิ่งจำนวนคนมากมันก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น เวลา2 ชั่วโมงก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย หลีกทางหน่อย พวกแกกำลังขวางทางเดินอยู่ พี่เสี่ยว พี่เสี่ยวเยี่ยน ข้าขอโทษ ตลอดมาพี่เสี่ยวเยี่ยนปฏิบัติข้าเหมือนเป็นน้องสาว หลังจากที่เขาสูญเสียพลังข้าก็เริ่มตีตัวออกห่างจากท่านพี่ ซ้ำยังดูถูกท่านพี่อีก ทุกอย่างเป็นความผิดของข้าเอง เฮ้อ เสี่ยวเหมย เจ้าหยุดร้องไห้ได้แล้ว มีคนมองเจ้าอยู่นะ ลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมาซะนะ และตอนนี้ก็หลีกทางให้พี่ด้วย รับนี่ไปซะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ เจ้าเด็กน้อย เหตุใดเจ้าจึงดู skill นี้ หากเจ้าจะต้องการเรียนมัน เจ้าจะต้องเป็นผู้ฝึกตนซะก่อน การจะเป็นผู้ฝึกตนนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ แต่ข้าต้องการบางสิ่งบางอย่างที่มีพลังมากกว่านี้ นาหลันนางเป็นคนที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก ทั้งนางยังได้รับการสนับสนุนจากคิงกูฮี ภายใน3 ปีนี้ข้าจะสามารถต่อกรกับนางได้จริงงั้นเหรอ กูฮี แค่เจ้าเด็กน้อยพันนั้นยังได้ยกย่องให้เป็นผู้เยี่ยมยุทธยาอายุวัฒนะเลยงั้นเหรอ มันก็แค่ไอ้ไก่อ่อนที่สามารถทำยาอายุวัฒนะได้แค่นั้นแหละ ท่านอาจารย์ที่ท่านกำลังพูดเป็นคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอครับ แน่นอนสิเจ้าเด็กน้อย แถมการที่จะเป็นผู้ฝึกตนง่ายนิดเดียว เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับยาสะสมพลังจักระหรือไม่ มันคือยาเร่งพลังจักระ มันสามารถทำให้ผู้ขั้นผู้เริ่มต้นขั้นที่9ข้ามเป็นผู้ฝึกตนได้เลย ถูกต้อง ถ้าเจ้าหาวัตถุดิบมาให้ข้าได้ ข้าก็สามารถทำมันให้กับเจ้าได้ นี่ข้าต้องเสียเงินเพื่อซื้อวัตถุดิบอีกแล้วหรือเนี่ย ทำไมล่ะ ข้าสามารถทำยาอายุวัฒนะรากฐานวิญญาณให้เจ้าไปประมูลได้ เจ้ายังจำที่ข้าบอกเกี่ยวกับการพัฒนา skill ได้หรือไม่